中継白帝拳。
天差残月。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Soul เช่นเคย ก่อนที่ตัวครบรอบ 8 ปีจะมานะ ก็มีตู้กาชามาตู้หนึ่งมาวันที่ 19 เดือน 7 ถึงวันที่ 31 เดือน 7 นะ ก็มาประมาณ 10 วัน ตัวในตู้ก็จะเป็นพวกสแตนลิเทิลนะฮะ แล้วก็มาในรูปแบบพันปี 3 ตัวหน้าตู้ก็จะเป็นแอดคินที่ใช้ใน PVP นะ 2 ตัวก็จะใช้PVE ทั่วไปแบมบี้แล้วก็แคนดิดทั้งหมดในตู้นะฮะ มีอยู่ 5 ตัวครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดไปพร้อมกันเลย เพราะว่าเขามีรายละเอียดมา 5 ตัวครบถ้วนนะ rate 5% ครับ ซึ่ง rate เยอะกว่ากาชาปกติ กาชาปกติอยู่ที่ 4.5% บางอันก็ rate 4.3 นะฮะ อันนี้ rate 5% ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ การันตีในสเต็ปที่ 5 และ 10 ครับ มีทั้งหมด 11 สเต็ป โอเค มาเริ่มกันที่นักเรือวานแอชคินนะ ตัวนี้ควินซี่สแตนลิเทิลครับ สังหารหน่วยศูนย์สังหารหน่วยศูนย์ครับเป็นสาย ATK ATK สูง 785 เลย ก็เป็นหนึ่งในตัว PVP นะแต่ว่าไม่ใช่ PVP หลักในตอนนี้ครับ ก็คือตกอันดับไปแล้ว ตกชั้นไปแล้ว แต่ก็ถ้ามี 5/5 หรือว่า 4/5 ขึ้นไป ผมว่าน่าจะสามารถนำมาเล่นได้อยู่นะฮะ ไม่ตาย มีโอกาสฆ่าศัตรูได้ในทันทีครับ ลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับ 16% Ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหายปกติ 30 ฮิตปกติบวก1ความเสียหายโจมตีแรง 40 หลบฉุกเฉินบวก1ครับ Super Armor barrier ตอนเริ่มบวก10 นะ ลดเวลาสถานะติดพิษ 100% ลดเวลาสถานะเหน็บชา 100% ไม่ติดพิษไม่ติดช็อตนะฮะ ซึ่งสถานะใน PVP ก็มักจะเป็นพิษกับช็อตนะ ก็ถือว่าแจ๋วครับ มี barrier ตอนเริ่มด้วย โอเคอยู่ ก็หลักๆก็ใช้ใน PVP ครับ ฟาร์มเล่นทั่วไปก็ได้ครับ แต่เขาไม่มียกเลิกการ์ดนะ อาจจะต้องใช้ skill ในการทำให้ศัตรูยกเลิกการ์ดฮะ ต่อไปเป็นแบมบี้เอตตานะควินซี่สแตนลิเทิลเช่นกัน สังหารยมทูตนะฮะ ตัวนี้สาย SP SP สูง 802 นะฮะ ไม่ตาย ติดสถานะไฟลวก ลิงก์ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 12%ครับ ability ที่มีโอกาสได้นะ ความเสียหายปกติ 20 ขอบเขตแรง 20 ตีกว้างครับ ความเสียหายแรง 40 ฮิตแรงบวก 1 ไม้ตาย 40 ครับ เวลาติดสถานะบวก 2 วิครับ เมื่อติดไฟลวกความเสียหายทั้งหมดบวกอีก 20%หลบฉุกเฉินบวก 1 ก็ได้มาก็น่าจะลงหอคอยนะ หรือไม่ก็อาจจะเล่นทั่วไป เพราะว่าผู้สังหาร เอ้ยไม่ใช่ผู้สังหารดิ สังกัดเขาดีอยู่ หอคอยนี่ต้องการตัวมากๆ Candice ครับ ตัวนี้สีส้มนะ Quincy Stanton เช่นกัน สังหารอารันคา สาย SP AP สูง 798 ไม้ตายนะฮะ ไม้ตายทำให้ติดช็อตนะครับ ช็อต ลิงก์ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 12% Ability ที่มีโอกาสได้ครับ โจมตีปกติ 20 ครับ ขอบเขตแรง 20 ครับ ตีกว้างนะฮะ skill กว้าง ความเสียหายถ้าโจมตีแรง 20 ฮิตแรงบวก 1 ความเสียหายไม่ตาย 40 เวลาติดสถานะบวก 5 วินาที มีลดค่าป้องกันครับหลบฉุกเฉินบวก 2 ตัวนี้เบากว่าแบมบิลิต้านิดนึง แต่ว่าเขามีลดค่าป้องกันทำให้เล่นง่าย อาจจะเล่นง่ายกว่าด้วย เดี๋ยวขอดูหน่อยแบมบิริต้าโอเคคล้ายๆกับ 140 แต่ไม่มีลดค่าป้องกัน มันก็พอๆกันนะ ต่อไปเป็นปู่ยามาโมโตะเกนริวไซชิเงคุนิ เขียวยมทูตหัวหน้าหน่วยฮะ สังหารไร้สังกัด ไม้ตายติดไฟครับ ปู่ส่วนใหญ่จะเป็นสถานะไฟนะ SP สูง 815 เลย เยอะอยู่ ตู้ลิงครับ ลด cool time ถ้าโจมตีแรง 12%มี passive ครับ มีโอกาสทำให้ติดไฟลวกทุก 5 วินาที บล็อกการหลบหลีกของตัวละครไร้สังกัด ลดเวลาสถานะไฟลวก 100%ไม่ติดไฟครับ แล้วก็บล็อกตัวละครไร้สังกัดนะ น่าเอาไปเล่นอยู่ Ability ครับ ความเสียหายโจมตีปกติ 20 ครับ ขอบเขตแรง 20 ความเสียหายแรง 20 ฮิตแรงบวก 1 ไม้ตาย 40 ครับ ติดสถานะบวก 2 วิ เมื่อติดไฟลวกครับ บวกความเสียหายทั้งหมด 20%เพิ่มไปเลยจำนวนหลบฉุกเฉินบวก 1 ครับ ตัวนี้ก็มีประโยชน์มากๆนะฮะสำหรับการบล็อกการหลบหลีกของตัวละครไร้สังกัดนะ แล้วก็มีที่เด็ดๆเลยก็คือมีโอกาสทำให้ติดสถานะไฟลวกทุก 5 วิครับนั่นหมายความว่าศัตรูจะติดทุก 5 วิ แล้ว ability เมื่อติดไฟลวกความเสียหายทั้งหมดบวก 20 จะทำงานครับ อันนี้ถือว่าแจ๋วครับ ต่อไปเป็นโชจิโร่หรือว่ารองหัวหน้าหน่วยของปู่นะฮะ รองหัวหน้าหน่วยหนึ่งยมทูตสังหารหัวหน้าหน่วย ตัวนี้ เป็นสาย SP สูง 807 นะฮะ ไม่ตาย ติดเหน็บชาหรือว่าช็อตนั่นเอง มีลิงก์ลดคุณทำถ้าโจมตีแรง 12% ครับ Ability ที่มีโอกาสได้ครับ ความเสียหายปกติ 20 ขอบเขตแรง 20 ครับ ตีกว้าง ความเสียหายถ้าโจมตีแรง 20% ฮิตแรงบวก 1 ครับ ความเสียหายไม่ตาย 40% เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 5 วินาที และเมื่อศัตรูติดเหน็บชาบวกไปอีก 20% ครับหลบฉุกเฉินบวก 1 ตัวพวกนี้ไม่ค่อยได้แรงสักเท่าไหร่นะ แต่ว่า แรงพื้นๆอ่ะ แรงพื้นๆอยู่ที่ฮิตแรงบวก 1 แล้วก็ความเสียหายแรง 20 แล้วก็จะมีพวกติดสถานะบวก 20 เพิ่มมาแทบทุกตัวเลยนะฮะ ก็จะมีอยู่ 5 ตัวนะ ในตู้นี้ได้ผมดูนะ ปู คุ้มสุดฮะ ปูแล้วก็ ชูจิโร่นี่แหละ แอดคินพอเล่นได้ครับสำหรับคนที่ไม่มีตัว PVP นะ ถ้าคนที่มีอยู่แล้วก็ มันก็ไม่ ถ้าคนมี PVP ดีๆอยู่แล้วคือแอดคินนี่ไม่ได้ใช้อะไรเลยฮะ อาจจะใช้แค่ลงหอคอยบ้างนิดหน่อยแค่นั้นเองนะ โอเค ผมก็น่าจะไม่เปิดนะ แต่ว่าจะเปิดให้ดูสักสเต็ปหนึ่ง เพราะว่า rate มัน 5% ไง ผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะ ออกเยอะกว่าตู้อื่นๆหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวต้องดูกันนะ ผีเสื้อบิน 2 ตัว 3 ตัว ลงมา โอเค ออกเลย ในสเต็ปที่ 1 นะ
源流斎殿のために磨き上げてきたこの挽回、
เกนริวไซ
しかとその目に焼き付けるがよい。
เซอร์ซากิเบะจูชิโร่ โอเค ถือว่าดีอยู่ มัตสึโมโตะ เดี๋ยว จะมาตัวเดียวเหรอ มาตัวเดียวจริงๆเหรอ มา 2 ตัวครับ มาตัวเดียวแต่ว่าออก 2 ครั้งฮะ โอเคครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ดูดีอยู่ <laughs> ไม่ได้แย่อะไรนะ ก็ถือว่า คุ้ม เพราะว่าได้มา 2 ตัวในสเต็ปแรกนะ แต่ก็คงไม่เปิดสเต็ปที่ 2 ละ เพราะว่าผมจะเก็บเพชรไว้เปิดในกาชาครบรอบ 8 ปีนะฮะ โอเค ยังไงก็คงต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
แล้วพ่อไปเป็นอย่างนั้น